สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกะ พาพ่อแม่พี่น้องเลาะป่าคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ขึ้นบนภูมาคือเก่าเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะมีของป่าหยังดอกค่ะ ดินแห้งค่ะ ก็มาลองเบิ่งเนาะค่ะ มาเลาะลองเบิ่งค่ะ ว่าเพื่อเห็ดออกว่าซั่นค่ะ เพื่อว่าเห็ดออกเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าจะออก หลุดชุดใหม่บ่รู้ว่าจะออกบ่ค่ะ ก็มาจอบเบิ่งเนาะค่ะว่าออกไป แต่มานี่ก็ยังพันได้เห็นเห็ดอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปรุ่นกับสาวอังคารเนาะ ว่าสาวอังคารจะ พกความหมานบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ จะมีเห็ดให้สาวอังคารเก็บบ่ เนาะค่ะ ไปค่ะ ไปรุ่นน้ำกันจ้า สาวอังคารพ่อเห็ดดอกแรกแหกมันแล้วค่ะ โอ้ย เป็นจังซี่เนาะ เห็นคือโอ้ยได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ดอกไต้ดอกขาวอยู่ค่ะ อ๋อ ได้อยู่ค่ะ ไก่ฟองน้ำค่ะ เห็ดอย่างนั้น เดี๋ยวค่ะ เอาเห็ดก็แดงค่ะ ก็แดงแต่ ดอกบ่ใหญ่ค่ะดอก ดอกบานดอกน้อย ดอกเพิ่นบ่สมบูรณ์เนาะค่ะปีนี้ค่ะ ดอกนึงค่ะดอกนึงดอกนึงดอกนึง อืม หนึ่งดอกค่ะมันบานอีกแล้วค่ะ มีหอดหมดค่ะหอดหมดแดง สงสัยคนมาแงวไข่มดแดงเนาะค่ะ งามอยู่ด้วยค่ะดอกแข็งดีอยู่ค่ะดอกนี้ก็ได้ ไปค่ะเก็บทีละดอกไปค่ะ เพิ่งค่ะ ให้เพิ่งสาบจ้ะ ค่ะเนี่ยแม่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  ไปเลยค่ะ กำลังงามๆเลยจ้ะ เป็นผึ่งค่ะ ได้ปะเนาะ โอ้ได้อยู่ค่ะผึ่งหวานค่ะ ข้าวดินจ้ะ ข้าวดินจ้ะ ละโงกน้อยบ้านหนึ่งค่ะ ดินแห้งคักหลายค่ะ นี่ข้าวดิน ดีในหญ้ามัน ทับอยู่ เปลือกไม้ทับ อืดค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดไข่เห็ดไข่มาดอกไงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า อ๋อหลีอยู่เพีย อู้ได้บ่เนาะได้บ่เนาะดอกบักไงเลยค่ะ อู้ ได้อยู่ได้ดูแข็งดีอยู่ค่ะ อู้เบิ่งขาเพิ่นค่ะขาบักใหญ่เลย มุดกระตอมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเคาะหมดแล้วก็เนาะ ยังไงเลย อู้เห็ด อันดินแห้งคักหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าฝนบ่ตกสี่หามือค่ะ เห็ดก็ได้เก็บบ่หลายเนาะค่ะบ่จุใจเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่นะ เอาไปอีกกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกอุ้ยดอกแตก ดอกแตกและแห้งเบิดค่ะ อุบอุบโอ้ นี่ แตกดอกแตกเบิดค่ะดินแห้งคักค่ะ ได้อยู่ค่ะ ตั้งสู้ลูกอยู่ค่ะ บานแล้วเนาะค่ะ วันนี้บ่มีดอกจุ่มเลยค่ะ เห็ดบานนี้จากซองคันเนาะค่ะ ยังหาเห็ดไปเรื่อยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ดินแห้งคักค่ะ ข้าวดินค่ะ ชาติค่ะ เห็ดผึ้งหัวไม้ขีดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบานแล้วค่ะ ดอกบานแล้วเนาะ ถึงจะบานแต่ก็ได้อยู่ค่ะ แข็งดีอยู่ค่ะ ดอกแข็งดีค่ะ จ้ะ ข้าวดินค่ะ ตะไคร้ค่ะ ดอกงามเลยค่ะ อืม อีกตุ่มหนึ่งค่ะ อันนั้นหนทางได้ค่ะ นี่ค่ะเห็ดค่ะ ผึ้งสาดค่ะ นี่ดอกงามอยู่ด้วยค่ะ ดอกแข็งดีอยู่ค่ะ สองคันพายางหาอีกจักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอีกเนาะ ค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ ตุ่มหนึ่งค่ะ ตะไคร้ค่ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ค่ะ กะเกือบเต็มตาอยู่เนาะค่ะกะมือนี้ เห็ดไว้คักแล้วค่ะกะต้องรอรอบใหม่อีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวอังคารก็ได้มาจอบเบิ่งซื้อดอกค่ะว่าเห็ดจะยังจะออกไปน้องสินะคะกะยังบ่ทันได้ออกเทื่อค่ะกะต้องรอลุ้นอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าเห็ดจะออกมื้อใดค่ะรอบหน้าเนาะค่ะค่ะกะมื้อนี้ก็ถือว่ามันอยู่ค่ะก็จะเป็นเห็ดก่อแดงเห็ดขาวดินเห็ด ตะไคร้เห็ด ผึ้งสาดเนาะค่ะ ค่ะก็ ถือว่ามันอยู่ค่ะได้แกงอยู่เนาะมื้อนี้ก็คน เจอคน มาเก็บคือกันคนหนึ่งค่ะ ก็ได้พอแกงอยู่คือกันค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะว่าคลิปหน้าสาวอังคารจะได้หมานเฮ็ดบ่ค่ะจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ